เออ
Grenade fly. Arcstar. We need a wee pick me up. Reloading. Tossing thermite.
โอ้โหช็อตกัน อ่ะ
Been down.
อีเตียนเตียนอีเตียนเตียนเออ thank you ไล
American Sniper
Dinna fash yourself. Here's a pick me up.
โอ้โหโลบ้ายังแหลกเลย โลบ้าก่อแตก
Got him.
9
อุ้ยโลมา
Me and you are in a spot of bother.
50 โลมา 50 20 30 40 10 20 30 40ชอบลงรถชอบลงเรือชอบขึ้นเหนือชอบขึ้นลิฟต์
ทำไมต้องชนะตี้นี้ด้วยวะ แพ้ได้ไหมอะอยากเข้าเกมใหม่อ่ะ
ไม่
Unleashing my singularity. You can leave. You pick me up.
พี่พีฉันลองสุดท้าย
Tossing a thermite.
โอ้ย โอ้ย
โดดลงมาได้ปะ
Shields recharging.
ล้างพริก
โอ้ยมันเจ็บ ผมหันตายไม่ได้ ชุบอยู่ ฉันนี่ชุบเสร็จแล้ว
ทำไม
แล้วปั๊มเลยเจอเจอ
Me and you are down.
ผ่านนิดเดียว ผ่านอยู่ข้างล่างปั๊มอยู่
Ah, got a numpty here.
นี่เลยนิด เดียว เอ้ย
Shield. Just need a wee pick-me-up.
เราจะขึ้นมาแล้วก็แจ้งไป
Singularity deployed.
แล้วเคว้งมา มึงไม่รู้จัก
We're shooting. Enemy down.
เจ็บเจ็บ เจ็บมากสวย
เอ้าเชิด
Another hooligan's down.
โอ้ย
Reloading.
จอวับอีกแล้ว ผมทำอะไรไม่ได้
You
อะไรนี่
Reload. Only two more squads. They'll
โอ้ย ก่อท้องเกือบแตก
Reloading. And recharging my shields.
เฮ้ย
Another soft landing.
โอ้ยจะมา โอ้ยพลาดอีกแล้ว
อ้า
วิ่งชั้นบน
Taking a wee bit of damage. Reloading. And up. Enemy down.
ไว ไวโคตร
Reloading.
ผมได้แค่ตื่นมาแล้วก็ปั๊มแค่นั้นเอง
โมโมใจเย็น
Keep calm, darlings.
ลงชั้นหนึ่ง
I think we could all use a pick-me-up.
ออกประตูแล้วอีกที
All those numpties are...
กระสุนผมเยอะไงผมเลยแต่เอ้ยสแกน
How about a wee pick-me-up?
จากข้างหลัง
อ่าฮะ
โอ้โหโอ้โห ทิ้งกูแล้ว
Singularity deployed. Mind your khakis.
ผมไม่สามารถหันซ้ายได้เยอะนะ
เฮ้ยทีมะ
ออกมาเล่นข้างนอก ออกมาเล่นข้างนอก
โมลงมาช่วยหน่อย น็อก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 
อ้าวจะมาเลยแล้ว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
Recharging.
เอ้ยพันจอรอบสอง
โมโมโมไอ้เหี้ยโม
ตรงหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
อ่า
มา
ลงมาช่วยหน่อย
อุ้ย ได้ว่ะ
เออสวย มามามาขยี้มากเลย
โอ้
ไอ้เฮียนี่วิ่งพลาดเลยจัด
แถมเฉยเลย โอ้ ผมไม่เชื่อเขาเลย
You are the Apex Champions.
ขอบคุณโมดิตที่คุณกลับมา
ผมกำลังปั๊มอยู่ข้างบน
เป็นนี่อะไรกับพวกคุณนักเนี่ยฮะ เออมาดิแต่ มาอยู่กับกูเนี่ยอยู่กับกูเนี่ยแหละไม่ต้องทำอะไรแล้วนะมึง ตายใจไอ้เดี๋ยวมันเคี้ยวชิบหาย
ดูเลือดน้องส
Enemy removed from the data pool.
ิ
เฮ้ย ขึ้นเลยขึ้นเลย คุณอยากเห็นผมบูหรืออยากเห็นผมเอาพาคุณมาชุบดีกว่า
ตายครับ
อะ
โอ้ให้จบจบไปเลย
นี่เหรอ
แต่ คิดซะว่านี่คือเกมแข่งขันรอบชิง
รอบชิงเลยเหรอ
ชิงที่โล
ทำให้ดี
อุ้ยกล่องม่วงกูไม่อยู่หรอกไอ้สัตว์
สวย <laughs>
อุ้ย
I think we could all use a pick-me-up.
อุ้ยเดี๋ยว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 นม
เหมือนหลังมา
จังหวะนี้แหละนี่คือจังหวะฟรี Watch and learn you know มึงอยู่ไหนอะ
Bad bots are shooting at me.
อีสัตว์
Got our pal's banner.
หนึ่งศพ
Got our
สองศพแล้ว
ฟิวปุ้งปุ้ง
Wanna see my singularity?
แงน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  จังหวะดีแล้วจังหวะดีแล้ว
มีปืน
ข้างบนป้าหรือข้างในวะข้างในนี่มา
ใช่หรอ
Singularity deployed. Mind your car keys. Grenade out. Grenade.
เกือบน็อกตัวหนึ่งก่อแตกก่อ แตกก่อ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 แตก
Enemy down.
เข้าวาไป เอา
Aye. We downed another. Killed an enemy.
Not bad, shooter.
Need a wee pick me up.
เอา
เอ๊ะ
หมด
Firing.
ไป
Get a fast yourself. Here's a grenade deployed. Got him. Reloading.
Reloading. Give my shields a recharge.
Reload. We're all inside the ring. Fantastic.
Giving him the chimney.
Here's a wee numpty.
Spotted. Double time it.
In a fast shooting at me.
ปั๊มยาวพี่
Dears, eyes to the skies. A care package.
ปั๊มอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอ๊ะ เอ๊ะมีโลบ้ารูทจากด้านนี้เหรอ
กูกดเอง เอาตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ยเอาตีเนี้ย
มาแล้วมาแล้ว
อ้วนเจ็บ
ว่าน็อก โอ้น็อก
Just need a wee pick me. Another soft landing.
โอ้ จิ๊บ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 
Killed me a whole squad. Egypt there.
นั่นแน่เห็นแล้วซะด้วย
ยิงใครอ่ะ
ยิงกู
Get shot at.
อุ้ยก่อแตก
Reloading. Pulling the trigger.
อุ้ยก่อแตกอีก
Numpty spotted.
เข้าว้ามา
Singularity deployed.
Sorry.
Recharging shields.
Another hooligan. Recharging my shield.
เฮ้ย
เข้าว้ามาเข้าว้ามา
Popping their heads in.
หลังยิงข้างบน
Eat it there.
Already on my mark. Firing for effect.
Real.
Get ready. It's zipline time.
And
จะตายแล้ว โอ้ย
อะไรมันก็มายืนยิงไม่ขยงขยับ
300 damage
You are the Apex Champions.